สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เจ เค โน นำเสนอสวนผลไม้พร้อมบ้านพักให้ชมนะคะ ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านเชิงสไตล์บ้านสวนนะคะ ในคลิปนี้นะคะได้ลงต้นไม้ผลไม้ไว้หลากหลายชนิดเลยค่ะ มาพร้อมกับที่ดินขนาดกว้างขวางมากๆเลยนะคะ สวนผลไม้พร้อมบ้านพักและสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว แปลงนี้อยู่บนที่ดินขนาด สี่ไร่ หนึ่ง งานค่ะ ราคาเหมาแปลง หก ล้านบาทนะคะ บนพื้นที่มีต้นทุเรียนหมอนทอง หกสิบเก้า ต้น มีสายพันธุ์ชะนีนะคะ สิบเอ็ด ต้น พันธุ์กระดุม 2 ต้น มังคุด เจ็ดสิบห้า ต้น ลองกอง สิบสี่ ต้นนะคะ อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทฝั่งทะเลประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร ตั้งอยู่ที่ตำบล ชากพง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ ท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะคะ หก ล้านบาทค่ะ คือราคาที่ทางด้านผู้ขายได้ตั้งไว้นะคะ ติดต่อนัดชมแปลงจริง หรือต้องการคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่ ท่านติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ เจ เค โน เพียงนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้น สวัสดีค่ะ